น้ำตาจะร่วงอ่ะหมอต้องแบบกลืนมันเข้าไปคนไข้มาถึงครั้งแรกคือฟันโยกแบบจะหลุดอยู่แล้วว่าคนไข้มาเห็นไหมคะในฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ยจะเห็นว่าปลายรากฟันคนไข้ติดอยู่แค่ประมาณมิล2มิลก็คือจะหลุดออกมาเองอยู่แล้ว แล้วก็ความจริงฟันหน้าล่างด้วยนะคะ ทีเนี้ยในวันนั้นหมอต้องถอนฟันออกทั้งหมดค่ะแล้วก็ใส่รากฟันเทียมฟันบนเนี่ยหมอปักได้5ซี่แต่ครอบทั้งหมดหมอจะมี8ซี่นะข้างล่างหมอปักฟันหน้า2เสาแล้วก็จะได้ฟัน4ซี่และมีฟันกรามใหญ่ที่ใช้บดเคี้ยวอีก1ซี่ทั้งปากเนี่ยคนไข้ปัก8ซี่ค่ะ คนไข้ยังมาลำบากมาก คือคนไข้มาครั้งแรกเนี่ยมากับลูกชาย แล้วพอมาวันที่พิมพ์อ่ะ ปรากฏว่าลูกชายเขาต้องไปเกณฑ์ทหาร ที่ไปสู้รบกันอ่ะ วันที่ใส่คือหมออ่ะตอนแรกยังไม่ได้คิดอะไรนะ แต่พอบอกให้น้องเขาเปิดฟิล์มเอ็กซเรย์อ่ะ ทุกอย่างมันจำได้ค่ะว่าในวันที่มาคนไข้มาด้วยแบบฟันจะหลุดอยู่แล้วอ่ะ แล้ววันนี้ที่ใส่อ่ะพอหมอเห็นรูปร่างฟันที่มันสวยคือหมอแบบน้ำตาจะร่วงอ่ะ หมอต้องแบบกลืนมันเข้าไปแล้วก็แค่คิดแบบไม่ต้องคิดอ่ะ พยายามทำงานต่อไป เพราะเรารู้อะว่าคนไข้ที่มาด้วยฟันโยกจะหลุดแบบเนี้ยเขาไม่ได้เพิ่งทนมาวันเดียวแล้วมาหาหมออ่ะเขาทนมาตลอดชีวิตเพราะมันไม่ได้อยู่ดีๆโยกภายใน 1-2 เดือน มันโยกมานานแล้ว แล้วในวันที่ได้แบบเนี้ยนี่คือวันที่ใส่ทั้งหมดนะคะ คือมันเปลี่ยนชีวิตเขาไปเลยอะในวันที่ใส่พี่ลาก็บอกว่าอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้ลูกชายดูด้วยนะ แล้วเขาก็กลับมาคอมเมนต์ค่ะว่าเขาได้ถ่ายรูปส่งให้ลูกชายเขาดูเรียบร้อยแล้วค่ะ